อุ้ยหอมว่ะเออพอพอปรุงแล้วคือหอมว่ะ มาถึงเวลาเฮากินแล้ว มึง หืม จอด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องครัวคุณตุ่มหนึ่งสองสาม Channel อีกแล้วเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมีเมนู ลาบหรือก้อยดักแด้เนาะครับมาลองรับชมกันได้เลยครับพี่น้องว่าสิแซ่บปานใด ไปชมกันโลด นี่ดักแด้เฮาครับพี่น้อง นี่เอามาคั่ว หอยหอม ใบมะกรูดพี่น้อง คั่วให้มันหอมๆครับ นี่ คือเชฟของเฮา <laughs> คุณตุ่มนะครับของครัวเฮาพี่น้อง หลังบ้านเฮาพี่บ่มีหยังครับนี่ล่ะเบิ่ง ครัวเฮา นี่ ครัวให้แห้งแม่นบ่
อืม
นี่ แต่คนทายก็บ่รู้เรื่องดอกครับเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น
โอ้
ครัวไปเรื่อยๆระวังครัวแห้งก็มาเบิ่งครัวครับชมครัวสวยๆงามพี่น้องเพิ่นน่ะ มีหม้อ มีแม่ครัว พี่บักพริกที่เราเตรียมไว้นะพี่น้อง บักพริก หอมผักชี ตะไคร้พี่น้อง อันนี้คือ หน่อไม้ครับ เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินวะ ฮะ
ผัดไก่
ผัดไก่
กะเพราไก่
ผัดไอ้หยังวะกะเพรา หน่อไม้ส้มเออ นี่นี่มีเขามีเครื่องดูดอากาศแต่เขาบ่เปิดแล้วครับพี่น้องว่ามันเสียงดัง มันรบกวน มันเปิดให้เบิ่ง เสียงดังบ่พี่น้องวะ มัน ปิดไว้ ใส่เกียร์พี่น้องใส่เกียร์ ให้มันนัวๆ เขาเจ้าขายทอดด้วยเนาะเอาไปทอดขาย สีซอสเข้าไปพริกไทยโรยแซ่บ ครับเนี่ย
ก็เนาะ
พอแล้วพอแล้วล่ะมันมีน้ำไปรีดน้ำออก <laughs> ไม่แห้งหรอก นี่ที่ใหม่เท่านั้นแหละ เอ นี่คือเครื่องปรุงเนาะครับข้าวคั่ว แล้วก็ น้ำปลาพี่น้องข้างหน้าน่ะก็เป็นผงปรุงรสนะครับผงไอ้ ยังก็ว่า เออผงชูรสอันอันกลางนี้ยังนี่เธอ
บักพริก
บักพริกผงอยู่ในนี่นะครับบักพริกผงอยู่ในนี่ อ่า นี่คือกระมังเฮา อันอันที่เหลือแบ่งเก็บไว้ครับพี่น้องนี่มาเบิ่งของเฮาบัดเด้อเนี่ย ใส่
นี่ก็ของใส่
ใส่หยัง
ผิดตัวให้ นี่
ผงชูรสพี่น้องใส่ไปเลย ข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วตำเองนะครับพี่น้องหอมๆ คั่วเองตำเองครับเอามาจากบ้าน น้ำปลา บักนาวมักเปรี้ยวใส่หลายพี่น้อง
อืม
พี่ ห้อยคือจังเซฟเลยเหรอ เอ๊ะ มือหอมว่ะเออพอพอปรุงแล้วคือหอมว่ะ เธอซิมก่อนเลยคำหนึ่ง เอาซิมเลยบ่ อ่ะ เตรียมตัวซิมพี่น้อง มาพี่น้อง มาซิมพี่น้องเดี๋ยว เป็นรสชาติไหนวะ อืมโอเคแล้วแซ่บแล้ว
จางบ่
อืมพอแล้ว
ส้มบ่
บ่ขาดสมวะ กินหกสมแล้วนะ มาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องสิแซ่บปานใด กับแก้มเฮาพี่น้องกับแก้ม ได้เป็นได มาพี่น้องเพีย มาถึงเวลาเฮากินแล้ว มึง อืม จอด เออเข้ากันพี่น้องเข้ากัน เนี่ยพี่ปลาหมึก ปลาหมึกพี่น้อง เฮีย แซ่บ ปลาหมึกแซ่บแซ่บ อืม เพื่อ อืม เราไม่ให้กินเบิ้งครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้โอกาสนี้ก็ ขอกราบลาพี่น้องเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับบ๊ายบาย